ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Lai prang Kitchen ครับ ครับ วันนี้ครับเราก็จะมาทำเมนูเนื้อใต้น้ำกันนะครับ นี่ครับรอดูครับ ครับอืม แล้วเราก็มาถึงร้านเนื้อแล้วครับเดี๋ยวกำลังจะลงไปแล้วตอนนี้ฝนตกนะฮะ โอเคเดี๋ยวโอ้ฝนตกหนักมากครับ เดี๋ยวผมถ่ายทำคลิปนะอันนี้อันนี้อนุญาตนะ
ครับ
โอเคครับแล้วเราก็จะมาเลือกซื้อเนื้อครับเป็นเนื้อส่วนท้องเนื้อสามชั้นถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมเราจะไปทำเนื้อใต้น้ำกันนะฮะ
เนื้อ
อันนี้อันนี้สะอาดเนาะแบ่งวันแบบกาวนะโอเคดักกาวนะครับถือว่าสะอาดนะครับอันนี้เขียงแบบบ้านๆเลยเนาะใส่ดักปลาเลย โอ้ ฝนก็ตกนะแล้วมาหยุดตกตอนนี้เราลงจากรถเรียบร้อยนะฮะโอ้โห
นี่พักอยู่บ่ นี่อยู่จ้ะแม่
ครับ เนื้อส่วนพื้นท้องโอ้โหเนื้อสามชั้นนะ ครับผม
นี่ยังกันเอาเนี่ย
อันนี้เนื้อเสือใช่ไหม
ใช่ใช่คือกัน
อ่านั้นเอานั้นด้วยอันนึงเลยนะทั้งแถบเลยนะน่ากินมากนะฮะ
อันนี้ไม่ยังไงล่ะอันนี้ อันนี้นะติดมันค่ะ
เอามายาย
ครับ ลูกจะเอาส่วนไหนครับ
ส่วนท้องไงครับอันนั้นเหรอ
ครับใช่ทุกส่วนครับเดี๋ยวแม่เอาให้ดู
ไหนลองลองฉีกออกมาดูเป็นแผ่นเลยครับ
แม่นค่ะ
อืม เอาอันนี้ฮะ
อันนี้เนาะ
อ่าดันปัดแล้วเอาแผ่นนี้
ตัดนี่เนาะ
อ่าตัดแนวแนวร่องเลยครับแนวร่องเลย ครับผม วันนี้จะไปทำเนื้อใต้น้ำ คล้ายๆไก่ใต้น้ำมันแหละ ครับ นี่นะฮะเราจะเอาส่วนนี้ไปนะมันเยอะไปหน่อยไหมเนี่ย
อันใดอันนั้นเป็นเพื่อ
ก็นี่แหละแบ่งไปยาย เนี่ยเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปเป็นอะไรเขาเรียกเลาะใช่ไหมเลาะส่วนนี้มัน
อันนี้อันอันใดงาม
อะไรนะยาย
อะไรงาม
ตัวตัวตัวนั้นน่าจะสวยกว่าใช่ไหม ใช่ไหม อันนี้ดีกว่า เท่าไหร่ห้ากิโลครับ
อันนี้เป็นโลครึ่ง
โลครึ่ง และอันนี้ด้วยเส้นนี้ด้วยอ่ะ นี่แหละเป็น
เป็นสองโลค่ะลูก
สองโลเอาครับเอาครับ โอเคเอานี่เดี๋ยวพอเอาเราไปทั้งหมดสองโลนะฮะเดี๋ยวเราจะไปแบ่งส่วนหนึ่งไปทำต้มแซ่บใช่ไหมยาย แซ่บหรือต้มเปื่อย
ต้มเปื่อยกับแซ่บ
ต้มเปื่อยก็แซ่บเนาะ
ได้แล้วจะไปลาบ
ครับแล้วเราก็ได้เนื้อแล้วนะครับเป็นเนื้อส่วนท้องนะครับผมเป็นเนื้อที่เราจะไปทำเป็นเนื้อใต้น้ำนะครับผมโอเค เราดูครับเรามากับแตงโมนะครับด้านหลังครับโอ้โห อ่ะเราจะไปทำกัน ครับเมื่อได้เราเมื่อเราได้เนื้อมาแล้วนะครับเราก็จะทำการล้างเนื้อก่อนเลย นะครับ ครับก็จะมี กระเทียมตะไคร้ขมิ้นใบมะกรูด อ่านี่ข่านะครับแล้วก็ต้นหอมนะครับ ผักชีนะครับใช้ทั้งต้นทั้งรากนะครับ แล้วก็ อันนี้ผักชีใบเลื่อยจะใช้แค่ต้นนะครับเอ่อตอนต้นน้ำรากมันยังไม่กินนะครับเราตัดทิ้ง นะแล้วก็ใบกะเพรานะฮะ จะใส่ขาวใส่ใส่ฟูฟู อ่ะปิด อื่นนะครับเราก็จะเลาะออกส่วนหนึ่งนะแบบนี้ฮะ เห็นไหมเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับต้มนะฮะเดี๋ยวทำต้มแซ่บใส่ดีวะใส่ตรงนี้ นี่ฮะนี่จะไปทำต้มแซ่บนะครับตั้งไฟรอแล้วครับ ส่วนนี้นะครับเราก็ทำเป็นต้มแซ่บนะครับอ่ายายใส่
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บครับผม แล้วก็ปิดฝาตุ๋นยาวๆไปเลยนะฮะ โอเคสะอาด อ่าตุ๋นยาวๆครับ มาปิด
เสร็จไปหนึ่งอย่าง
นี่ เมื่อเราได้เนื้อแล้วเรียบร้อยเราก็ทำการหมักเนื้อก่อนนะฮะ เนื้อก่อน เราจะใช้เลือดของมันนะฮะในการที่จะทำให้สีมันสวยขึ้น เราจะใส่เลือดลงไปนะครับเพื่อความสวยงามของมันนะฮะ แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนแล้วก็ขยำเลย ครับเวลาต้มนะครับเราไม่ต้อง เราไม่ต้องหมักเนื้อนะครับเพราะเราจะต้มอ่าเราจะปรุงรสไปกับเครื่องแกงเพื่อให้เครื่องแกงเนี่ยเข้าไปสู่เนื้อโดยตรงเลยมันความหอมจะเข้าไปในเนื้อพร้อมกับเครื่องแกงเลยนะครับ อันนี้เราไม่ได้กินลาบเลือดนะครับผมเราแค่หมักให้มันสีสวยนะฮะโอเค ปิดไว้พักไว้นะครับระหว่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำเครื่องแกงกัน หอมแดงนะครับเราก็ปอกรอไว้เลยนะฮะ ต้องปอกรอไว้นะครับเอาเปลือกออกให้หมดนะครับ ครับข่านะครับที่เราจะใช้ก็จะมีทั้งหมดสองแบบนะคือข่าอ่อน และข่าแก่ข่าแก่นะครับจะตำกับเครื่องแกง นะตำกับเครื่องแกงแล้วก็จะผัดไปกับเนื้อเลยส่วนข่าอ่อนจะใส่ทีหลังและข่าอ่อนนะครับก็จะเอาไว้ใช้ อ่าทำเป็นข่าอ่อนไว้สำหรับกินนะครับจะหั่นเป็นแว่นบางๆนะครับตัวนี้นะแต่นี้เราจะหั่นเพื่อเอาไว้ตำให้แหลกเลยครับไปจบ ครับต่อไปนะครับตำเครื่องแกงอันดับแรกพริกไทยนะครับแล้วแต่ถ้าคนชอบพริกไทยอ่อนอ่าพริกไทยร่อนหรือพริกไทยดำกันแล้วแต่คนเลยครับ รากผักชี อ่าต่อไปข่านะครับข่าแก่นะฮะ หอมแดง ข่าใส่เข้าไป กระเทียมนะที่บุบแล้วนะใส่ โอเคใส่เลย จบ ต่อไปครับขมิ้นนะฮะ ปึ้ง โอเค ต่อไปนะครับ พริกแห้ง เกลือหนึ่งช้อน ต่อเลยนะต่อเลยนะ น้ำตาลหนึ่งช้อนนะครับปรุงรสไปกับเครื่องแกงนะครับ เครื่องแกงที่ทำไว้นะ คลุกเนื้อเลย ปุ๊บ คนนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวแล้ว ครับสังเกตนะครับว่าเมื่อกี้นี้นะฮะเลือดเต็มไปหมดเลยนะฮะที่ผมล้างไว้แต่พอเราใส่เครื่องแกงปุ๊บเลือดมันจะเข้าไปข้างในนะฮะ เห็นไหมฮะเดี๋ยวเราจะไป ทำใต้น้ำกัน ไป เนื้อที่ทำนะครับ ใส่ลงไปเลย ไป ไปทำผักกัน เริ่มเดือดแล้วโอ้สุดๆแล้วเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ต่อไปนะครับ เราจะใส่ผักนะครับ จะมีข่าอ่อนนะครับ ต้นหอมซอยผักชีใบเลื่อยซอยใบมะกรูดและก็ผักชีครับ ใส่เข้าไปเลย เน้นผักนะฮะอันนี้ เพราะมีคนเฒ่าคนแก่กินด้วย ข่าอ่อนสามารถกินได้นะครับเราจึงเอาข่าอ่อนมาให้กินนะฮะส่วนข่าแก่แล้วก็หั่นลงไปเลย ผสมกับเครื่องแกงไปเลยนะฮะโอ้โห ปรุงรสไปแค่น้ำปลากับอะไรนะน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลกับเกลือนะฮะตรงนั้น ถ้าใครได้มาชมกลิ่นตอนนี้นะจะหอมมากเลยนะครับอยากให้มาทานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปหั่นเอา เห็นไหมเมื่อกี้ที่หั่นชิ้นใหญ่ๆนะครับเหลืออีกแค่นี้นะฮะและเปื่อยด้วย เตรียมพร้อมนะครับอ้าวลืมไปได้ไงผัดอีกอันนึง นี่นะครับ ใบกะเพรา อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับกระตุกกักๆเหลือเกิน โอเค ไป คั่วจนน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวปิดไฟอีกรอบ น้ำเดือดแล้วยกลงนะครับต่อไป น้ำเดือดแล้วยกลงอ่ะ
Don't rush, rush, don't worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, it's a little crush, just let go. Don't need to figure it out. Don't rush, a little crush, don't need to worry about it. Don't need to figure
เนื้อย่างใต้น้ำนะครับ ทานพร้อมกับผักสดนะฮะโอ้ย มาเรามากินกันนะครับ เดี๋ยวผักมาลงก่อนดีกว่า แกดึกไป อืม คืออยากให้มาลองกินกันมากๆครับมันหอมเครื่องเทศมากๆหอมกลิ่นข่านะครับตะไคร้ เครื่องแกงที่เราตำไปอร่อยจริงๆขอกินก่อนนะครับครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับรายการนี้นะครับเนื้อใต้น้ำนะครับผมเป็น อี พี แรกของเราหวังว่าเพื่อนๆจะได้เมนูที่ถูกใจและถูกคอถูกปากสามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับกลับไปทำกินได้ที่บ้านนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ
Now don't rush, it's a little, it's a little crush. Mm.